สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกม Play to Earn Dragonary นะครับ ซึ่งเกมนี้สามารถเล่นฟรีได้ โดยสำหรับ Account เล่นฟรี เข้ามาจะได้มังกรCommon เป็นจำนวน 3 ตัวนะครับ แต่ระดับมังกรหรืออะไร stat ก็จะต่างกันไปนะครับ มันจะค่อยๆสูงขึ้นตามระดับเป็น Common Uncom Rare Epic Legend อะไรไล่ตามระดับไปนะครับ โดย Common กับ Uncom สามารถเอาไป breed เพื่อได้ไข่มาลุ้น Rarity ที่สูงขึ้นครับ ส่วนระดับ Rare ขึ้นไปจะใช้เป็นการฟิวชั่น 5 ตัว เพื่อรับตัวใหม่ที่สูงขึ้นนะครับ ครับผม แล้วก็ระบบการเล่นนั้น จะแบ่งเป็น Story กับ Ember ซึ่ง Story เราสามารถลงได้โดยไม่ต้องใช้ Energy ในการลงนะครับ ใช้สำหรับการเก็บเลเวลอย่างเดียว ถ้ายิ่งขยันหรืออะไรต่ออะไรก็เก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ให้เลเวลเต็มมันไอ้ dragon เราก็จะเก่งขึ้น โดยที่บอกว่าการฟิวชั่นของ dragon ที่จะอัพระดับตั้งแต่ rare ขึ้นไปนั้น มันมีข้อแม้ว่ามังกรต้องเลเวลเต็มนะครับก่อนฟิวชั่นครับผมส่วนโหมด Ember ก็จะแบ่งเป็นธาตุต่างๆนะครับโดย reward ที่ได้ก็จะเป็น spark ธาตุนั้นๆ ซึ่ง spark เนี่ยจะเอาไปใช้ในการ breed ฟิวชั่นโดยมันจะช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์มังกรที่ออกมาให้เป็นธาตุธาตุนั้นมากขึ้น อย่างเช่นถ้าเกิดเราเอาธาตุดินไป breed กับธาตุพืช จะกลายเป็นธาตุดินมีโอกาสออก 40% ธาตุพืชมีโอกาสออก 40% ส่วนอีก 20%ที่เหลือเราสามารถใส่ spark นี้ไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์การออกของธาตุใดธาตุหนึ่งได้ครับ ต่อมาจะเป็น Obsidian ซึ่ง Obsidian นี่ก็คือแต้มที่จะมาใช้ earn ในแต่ละวันนะครับ เนี่ยครับ โดยที่ max จะอยู่ที่1,000ต่อวัน แล้วก็จะ reset ทุกวันครับ โดยการ earn ตัวนี้ครับ มันจะ ขึ้นอยู่กับ Rarity ของ Account ด้วย โดย Rarity ของ Account จะนับมังกรที่เรามี 3 ตัวในระดับนั้น อย่าง Account ฟรีเปิดมาตอนแรกก็จะมี Common 3 ตัว ก็จะเป็น Rarity Account ระดับ Common นะครับ ถ้าเกิดเรามี Uncom 3 ตัว ระดับ Rarity ของ Account ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น Uncom ถ้าเกิดมี Rare ตั้งแต่ 3 ตัวขึ้นไป ก็จะอัพขึ้นมาเป็นระดับ Rare แล้วก็ไล่ตามนั้นไปนะครับ โดยล่าสุดที่ทางแอดมินประกาศออกมา ณ ปัจจุบันถ้าเกิดเราเก็บ Obsidian ได้เต็มทุกวัน ระดับ Common จะได้อยู่ที่ประมาณ 0.65 CYT ต่อวันนะครับ ถ้าระดับ Uncom จะอยู่ที่ 10.17 CYT ต่อวัน ส่วนระดับ Rare จะอยู่ที่ 69.06 CYT ต่อวันนะครับแต่ระดับสูงกว่านี้ยังไม่มีเพราะตอนนี้ยังไม่สามารถ breed กับฟิวชั่นได้นะครับ เห็นล่าสุด dev อัปเดตว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ส่วนสำหรับคนที่อยากได้ตัวตั้งแต่ rare ขึ้นไปหรืออะไร ตอนนี้แพ็คปิดการขายแล้วต้องรอตลาดเปิดในวันที่ 20 นะครับ โดยประมาณ ครับผมหลักๆก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับผม